นี่
โอ้โห
นี่เจ๊เพิ่มน้ำยำให้แล้ว
เชื่อ
นะพอๆกับยกร้านนะมัน
แม่งเหมือนยกร้านเลย
แล้วก็ไข่แดงค่ะ ยังมีไข่ปลาไข่ปูด้วยนะคะ แล้วก็แซลมอนนะคะ ที่จบกันไม่ได้นี่คือลูกค้าก็จะกินเนาะ ช็อตช่ำๆเลย นี่ตักใส่ไข่กระดองไปเลย ปูไม่มีไข่ฉันเอาไข่ปูก็ได้เนาะ <laughs> อ่าไข่ปลาจ้า ช่ำๆ ตบด้วยไข่แซลมอนค่ะ ชิ้นโตๆกันไปเลย อย่าทะเลาะกันนะ เรียบร้อยค่ะ กับเมนูปูม้าสุกสดนะคะ หรือปูม้าทูโทนนะคะ กุ้งสดไข่แดงเข้ม ปลาหมึกไข่นะคะ ไข่ปลา ไข่ปู แล้วก็แซลมอนค่ะ ฉ่ำๆกันเลย ไม่ต่างอะไรกับยกร้านเลยนะคะ เกือบเต็มกระปุกเหมือนกัน ฉ่ำๆ เรียบร้อยจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันเลยร้านเจ๊หนึ่งนะคะ เรามาดูเมนูแซ่บๆกันเลยกับเมนูแรกค่ะหมึกไข่ไข่แมงดาแซลมอนนะคะ ผักรวม มาดูหน้าตาแซ่บๆกันเลยจ้า หมึกไข่ไข่แมงดาแซลมอนนะคะ ผักรวมเราก็จะมีผลไม้ก็คือมีข้าวโพดนะคะ ผลไม้รวมบางคนก็จะเขียนมาแยกนะคะ ในออนออนไลน์นะคะ เขียนว่าผลไม้รวมบวกข้าวโพดบอกเขียนมาเลย ผลไม้รวมก็คือมีข้าวโพดอยู่แล้ว แต่เจ๊หนึ่งจะไม่ได้ใส่มะม่วงไปให้
สำหรับใครที่สนใจจะส่งนะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลไว้ด้านข้างนะครับไปสั่งได้
ทักเพจทักไลน์ทักได้ทั้งสองเพจเลยนะคะ Facebook ก็ทักได้นะ แต่ไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่เนาะ ทักได้ทุกสามทั้งสามช่องทางเลย เพจสองไลน์หนึ่งนะคะ แล้วก็ Facebook หนึ่งนะคะ ช่องการแชทได้เลย อันนี้จะเป็นเมนูหมึกไข่นะคะ ไข่แมงดาแซลมอนจ้า นี่หมึกไข่ก่อนเลย ต่อด้วย ไข่แมงดาจ้า แล้วก็มาแอดเพิ่มด้วยแซลมอนเลยค่ะ ลูกค้าจดแล้วมามาฝากซ้ายมือเจได้เลยนะ รอรับของเลยนะคะ ลูกค้าที่จดแล้วนะคะ จ้า จะได้ไม่เบียดกันหน้าร้านนะ อันนี้สามารถเป็นเมนูตัวอย่างในการสั่งออนไลน์ได้นะคะ ลูกค้าดูแล้วก็จดว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง เราจะกินอะไรเราก็สั่งเองได้ แต่เราก็จะมีเมนูให้ จ้า เรียบร้อยนะคะ กับเมนูหมึกไข่แซลมอนไข่แมงดาผักรวมจ้า อันนี้ไม่ล้านะคะ จ้า เรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า
จะโทรบอกแม่มึงบอกว่ามาเดินประจวบด้วยกันว่า
นี่เป็นผักรวม จ้า อันนี้จะเป็นกุ้งสด ผักรวมชุดเล็กนะคะ
นี่ไงเจ๊หนึ่งเนี่ยโอ้โหมันบอกว่าเจ๊หนึ่งอร่อยมันรู้นี่
ยำเจ๊หนึ่งอร่อยไม่ใช่เจ๊หนึ่งอร่อย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่เขาไม่รู้ด้วยผมอยู่อยู่ร้านหน้าหน้าร้านเจนะเขาบอกว่ามาร้านเจ๊หนึ่งเลยนี่เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปหน้าร้าน
อ๋อ
เรื่องจริงใช่ไหม
เจนะ เขาบอกให้มาร้านเจ๊หนึ่งอร่อยเขาพูดอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่หน้าร้านเขาพอดีเห็นว่าเนี่ยอันนี้นี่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 เห็นเขาป่ะ อยู่หน้าร้านเขาพอดีสวัสดีครับอยู่หน้าร้านเขาพอดีเลย
สวัสดีค่ะ จ้า
อะไร
เมนูต่อไปนะคะกับเมนูสามไข่หอยแครงแซลมอนนะคะปลาร้าเผ็ดกลาง
อ๋อไอ้ที่อยากกิน อ่าเดี๋ยวโทรหาลี มาก
เดี๋ยวกินไปให้ดู
เนี่ยจะกินไหมดู
เดี๋ยวกินให้ดู
อันนี้ของพี่เล็กนะ
เออเดี๋ยวกินให้ดูแล้วจะได้รู้
โทรหาลี
ของพี่รอเลยนะคะ
อ๋อลี่อยากมากิน
รบกวนลูกค้าขวามือนะคะจดแล้วรอเลยได้เลยค่ะรบกวนจดใส่กระดาษนิดนึงนะคะ
รวมกันเลยใช่ค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้นะ
ที่ที่ร้านน่ะเขาเป็น เอฟ ซี หมายความว่า
ขอบคุณค่ะ
ตีตัวน้อยเหรอ
อืม
อ๋อสองกล่องกินอะไรนะยำ
เขาบอกว่าเพื่อนเขาเพื่อนเขา
ตำตำยกครัวเหรอ
ยำยกร้านยำยกร้าน
เออ
ยกครัวไม่ได้เดี๋ยวมีถังแก๊สไปไม่ให้แพง
เดี๋ยวรอเลย
นี่หอยแครงสามไข่แซลมอนจ้า
เดี๋ยวกินให้ดูบอกเขา บอกกินอยู่ไกล
นั่งฝั่งนู้นก็ได้นะครับหรือบนสะพานก็ได้นะพี่ เราไปนั่งทานได้
ไม่นานค่ะเดี๋ยวต่อนี้ละจ้ะ
เวลาได้เชอรี่มันยาก
เยอะใช่บอก ก็บอกมันให้ขับรถมา
จดแล้วสามารถยืนรอได้เลยนะคะไม่นานจ้า จ้ะ
เมื่อกี้
เรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่หอยแครงบวกแซลมอนค่ะ
มาซื้อร้านเจ๊หนึ่ง
ซ้ำๆเลย
ไม่เจน
จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
หน้าเจนี่เจนี่ไม่รับ
จ้ะ เมนูต่อไปนะคะกับเมนูปูม้าหอยแครงนะคะปูม้าไซส์ยักษ์นิดหนึ่งนะคะวันนี้ ใหญ่มาก ก็เป็นผักรวมนะคะ
ช่วงเย็นคนก็จะเยอะนิดนึงนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะช่วงค่ำๆก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะลูกค้า ตอนนี้เริ่ม
แต่ถ้าไม่อยากมารอก็วันธรรมดานะที่ไม่ใช่วันศุกร์เสาร์นะครับ
จ้าใช่จ้าอย่าบอกอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็ไม่มาหรอกศุกร์เสาร์
เคยมา มานานแล้วเคยกินตั้งแต่เขาเป็นร้านตรงเนี้ยเล็กๆใช่เนี่ยเคยกิน นานแต่ไม่ได้มาหลายปีแล้วก็ยังเดินอยู่
นานใช่ไหม
แต่ตรงเนี้ยยังไม่มีตลาดแต่ยาวถึงนู่นนะนะ
วันนั้นเราอาจจะมาวันธรรมดาก็ได้จริงๆมันมีแค่ศุกร์เสาร์ถ้าวันธรรมดามันจะไม่มีตลาดมันมีแค่เส้นเดียวค่ะ
อ๋อสงสัยอาจจะมาผิดวัน
จ้ะเพราะตลาดนี้มันมีสิบกว่าปีแล้วอะ
ใช่
จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้านะคะไซส์ยักษ์นะคะวันนี้เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า ตวงก็เกินแล้วแปดอย่าง ต้องกดเครื่องคิดเลขเอาละกัน จ้าเมนูต่อไปค่ะไม่อยากยกร้านแต่ฉันชอบอันนี้ฉันจะสั่งอันนี้ใช่ไหมคะโอเคมาดูกันเมนูอะไรค่ะ อยากให้ลูกค้ามาดูกันไปพร้อมๆกัน เอฟ ซี นี่เลย ปลาร้านัวๆ อันนี้เบาๆใช่ไหมคะเบาๆใช่ไหมโอเคเจเข้าใจแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง กุ้งนะคะที่วางแล้วก็คือปูม้านะคะ เอาทั้งสดทั้งสุกเลยค่ะ ดีกุ้งนี่ไม่เอาทั้งสดทั้งสุกนะ กินแต่สดอย่างเดียว
ต้องสั่งตามเอาเจ๊หนึ่งนะ
อย่าอย่า <laughs> แต่ก็มีนะคะเมนูแบบนี้ลูกค้าสั่งออนไลน์นะคะเอาแต่ที่เราชอบเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเอาปูสองตัว
ได้
ไข่ปลาสองช็อตไข่ปูสองช็อตแซลมอนสามชิ้นสี่ชิ้นอย่างเงี้ยก็มีนะ สั่งเอาถามว่าเราแพ็คถุงมันจะใหญ่แค่ไหนเนาะ <laughs> อันนี้น้องใส่ผลไม้รวมด้วยนะใส่ทุกอย่างเลยนะคะผักรวมผลไม้รวมโอเค อืม จัดปูใหญ่ๆไปเลยนะคะ สามตัวก็โลกว่าแล้ว สี่ตัวนี้เกือบสองโลนะคะ นี่ล้นหม้อแล้วนะแค่ปูสองตัวกับกุ้งเอง
ไปแล้วนะคะ ไข่ไปแล้วนะ
จ้าขอบคุณค่ะเน้นด้วยว่าไข่ ไข่ใครเอ่ย
เต็มหม้อแน่เลย
<laughs> จ้าใช่แล้วก็นี่หมึกแล้ว เดี๋ยวที่เหลือเราต้องมาเทก่อนแล้วค่อยเพิ่มนะคะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เราก็มาเทใส่กระปุกเอา นี่ไม่บอกว่าพิเศษแซลมอนนู่นนี่นั่นอีกนะนี่แค่ปูสองตัวนะ เธอจะกินสุกฉันจะกินสดอย่าทะเลาะกันเอาคนละตัวถูกต้อง <laughs> จ้ากับผักรวมผลไม้รวมนะคะ
เยอะไปหมด
เยอะไปหมดเลย อันนี้ไม่ว่าอะไรนะทานหมดก็สั่งได้บางทีลูกค้าบอกว่ามาสองท่านแล้วสั่งอย่างเงี้ยมีนะพี่หนึ่งจนบอกว่าเอาสี่อย่างก็พอ สั่งห้ามก็มี แต่บอกให้เอายกร้านไม่เอานะแต่สั่งไปสั่งมาก็เกือบยกร้านแหละ ใช่ เราก็แซวเล่นๆแหละว่ายกร้านไหมไม่เอาอะกินไม่หมดแต่สั่งไปสั่งมามากกว่า ราคาใกล้เคียงแล้ว พันร้อยมั่งพันสองมั่งอะไรมั่ง เพราะบางทีเราบวกวัตถุดิบที่เราชอบเราเพิ่มไง
เยอะแยะไปหมดเลย
นี่เลยออนไลน์ก็สามารถสั่งได้นะคะ ต้องขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี จาก TikTok ด้วยนะคะใครได้อยู่ YouTube เจ๊หนึ่งก็จะบอกว่าขอบคุณมากๆเลยทุกช่องทางเลยนะที่ติดตามเจ๊หนึ่งแล้วก็มาหาถึงที่นะคะเราอยู่อำเภอเมืองนะอย่าไปที่ตาลสามต้นนะคะ ไปหาเราที่ปรานบุรีเราไม่อยู่นะจ๊ะ ไปปีนต้นตาลกันละทีเนี้ย นี่
โอ้โห
นี่เจ๊เพิ่มน้ำยำให้ได้
เชื่อ
นะพอๆกับยกร้านอ่ะมันมันปูมันใหญ่ไง
มันไม่เหมือนยกร้านเลย อ๋อ
ปูมันตัวใหญ่ เราก็ไม่ได้ว่าใครนะเราไม่ได้พูดถึงคนกินนะคะหมายถึงปูตัวใหญ่ <laughs> เจ๊ขยี้อยู่เนี่ยนะ เจ๊จะขยี้ทำไม <laughs> แล้วก็ไข่แดงค่ะ ยังมีไข่ปลาไข่ปูด้วยนะคะแล้วก็แซลมอนนะคะที่จบกันไม่ได้นี่คือลูกค้าก็จะกินเนาะ
เลยแม่
อ่า
ยกไปเลย
ไข่ปูน่ากินมากวันนี้ช็อตช็อตช่ำๆเลย นี่ตักใส่ไข่กระดองไปเลย ปูไม่มีไข่ฉันเอาไข่ปูก็ได้เนาะ <laughs> อ่าไข่ปลาจ้า ช่ำๆ แล้วก็ ตบด้วยไทยไซมอนค่ะชิ้นโตๆกันไปเลย ชิ้นเดียวหั่นสามท่อนดีไหมลูกไม่ได้เนาะเดี๋ยวไม่ไม่ลงตัว เอาซอยถี่เลยไหม <laughs> นี่ได้หลายชิ้นอยู่อย่าทะเลาะกันนะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูปูม้าสุกสดนะคะหรือปูม้าทูโทนนะคะกุ้งสดไข่แดงเข้ม ปลาหมึกไข่นะคะไข่ปลาไข่ปูแล้วก็แซลมอนค่ะ ฉ่ำๆไปเลยไม่ต่างอะไรกับยกร้านเลยนะคะเกือบเต็มกระปุกเหมือนกัน ฉ่ำๆเรียบร้อยจ้า โอ้ยลืมเลยลืมใส่ส้มกินไม่กินไม่รู้อยากใส่ <laughs> อยากใส่ กินได้ทั้งเปลือกเลยนะลูกเคี้ยวไปเลย ใส่ใส่แล้วก็กินไปเถอะเนาะเราจ่ายตังค์แล้วเอาให้คุ้ม อย่ากินกระปุกนะอ่าโอเค <laughs> หยอกหยอกหยอกจ้าเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากเลยมาทุกรอบก็ซื้อทุกรอบ ขอบคุณค่ะ เมนู เผ็ดไหมลูก โอเคทานได้คือว่าได้อยู่แต่ว่าเผ็ดมากก็ไม่ไหวหนูก็ไม่ไหวเหมือนกันแบบนี้ ข้าวโพด เมนูต่อไปค่ะกับปูม้าสุกนะคะหอยแครงแซลมอน หอยแครง ข้าวโพดนะคะอันนี้เดี๋ยวมาตบท้ายด้วยแซลมอนกัน บางทีลูกค้าบางคนนะเวลาเพิ่มบางทีสั่งข้าวโพดแล้วกลัวสั่งไหลบัวแล้วก็เพิ่มราคาทางร้านไม่ได้เพิ่มราคานะคะเจ๊หนึ่งจะใส่แบ่งให้ balance balance กันเพื่อเราทานได้หมดนะคะเราจะไม่ต้องคิดราคาเพิ่มนอกจากลูกค้าขอพิเศษข้าวโพดฝักหนึ่งหรือไหลบัวพิเศษต่างหากอีกนะคะเราถึงจะเพิ่ม นี่ฉ่ำๆเลยนะคะ กับแซลมอนเรียบร้อยค่ะกับปูม้าสุกหอยแครงแซลมอนข้าวโพดจ้า ฉ่ำๆกับแซลมอนเลยสีน่ากินมากจ้ะ เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า จ้าเมนูต่อไปค่ะกับเมนูสามไข่ผักรวมค่ะ
จะดึงเสียงดังๆหน่อย
มันก็เราก็ไม่ได้คุยตลอดไง นี่เลย เมนูหลักของคนสั่งก็คือสามไข่สี่ไข่ห้าไข่หกไข่นะคะลูกค้าจะสั่งกันบ่อยมากในออนไลน์นะคะเจ๊หนึ่งฝากเพจใหม่ด้วยนะคะสำหรับลูกไม่ใช่เพจปลอมนะเป็นเพจของเจ๊หนึ่งเองนะ
ชื่ออะไร
เจ๊หนึ่งแซบ บี วาย ไม่ยำเอ่อไม่ตำยำก็แซบค่ะ ใช้ บี วาย นะคะ
ฝากเพจแต่ไม่บอกเพจ
ฝากเพจด้วยเจ๊หนึ่งแซบตามปากไง กดไลค์กดแชร์ได้เลยจ้ะเรามีลงเมนูแล้วก็บวกก็จะส่งทุกสัปดาห์นะคะทุกรอบก็คือทุกวันจันทร์นะจ๊ะ สามารถทักถามหาวันได้ว่าเราจะเอารอบไหนดีจันทร์ไหนดีนะคะ
เรียบร้อยนะเจ๊หนึ่งนะ
จ้า เรียบร้อยค่ะกับเมนูสามไข่จุกๆจ้ะ จ้า เมนูต่อไปค่ะ ชื่ออะไรแอโอ้ น้องมันเขียนเหมือนยอยักษ์แล้วก็ เมนูต่อไปค่ะกับเมนูกุ้งสดหอยแครงไข่ปูจ้าปลาร้าพริกน้อยพริกน้อย ไม่ใช่เผ็ดน้อยใช่ไหมพริกน้อยโอ้ จ้า ปลาร้านะคะ กับเมนูหอยแครงกุ้งสดไข่ปู สามร้อยค่ะ สามร้อยบาทจ้ะ กุ้งสด หอยแครง แล้วเดี๋ยวมาแอดด้วยไข่ปูนะคะ อันนี้เผ็ดน้อยนะคะ วันนี้ไข่ปูน่ากินมากๆ เอฟ ซี จ๋า นี่ค่ะฉ่ำๆเลย จ้ากับเมนูไข่ปูหอยแครงกุ้งสดค่ะผักรวมจ้ะปลาร้าเผ็ดน้อยจ้ะฉ่ำๆเลยเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้ะกับเมนูหมึกไข่ไข่ปูกุ้งสุกไม่ล้ากับผักรวม เมนูต่อไปนะคะกับเมนูกุ้งสุกหมึกไข่ไข่ปูนะคะผักรวม ก็จะมีข้าวโพดมะม่วงไหลบัวนะคะ
แต่ว่าแม่เขามานานแล้วกันนะ ใช่ไหมเนี่ย
ฮะเขามาเขามาปีที่แล้วอ่ะ
แต่ว่าแม่เขามานานแล้ว ปีแท้ก็ยังผอมอยู่แต่ว่า <laughs> ผอมไปอ้วนจังเลย
จ้าตบท้ายด้วยไข่ปูนะคะ
ตอนนั้นก็รถไป มีคนยก
จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่ไข่หมึกไข่ไข่ปูกุ้งสุกค่ะจ้ะเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปจ้า ก็แม็กให้พี่คนนั้นก็ได้
แม็กเลย ลูกว่าว่าอะไรลูก
เมนู เมนูต่อไปจ้ะกับเมนูหมึกไข่กั้งสุกแซลมอนไข่ปลาจ้า หมึกไข่ กั้งสุกค่ะ ของ
กั้ง หมึกไข่
จะแล้วก็ ไข่ปลาแซลมอน
โหใหญ่นะ นี่กับแก้มใช่ไหมครับเนี่ย กับแก้ม
จ๋าลืมคิดค่าองุ่นเขาหรือเปล่า ลืมคิดค่าองุ่นเปล่าสองโล โลละสามร้อยห้าสิบ
โต๊ะนั่งได้นะครับพี่โต๊ะนั่งได้นะ
เนี่ยลืมคิดค่าองุ่นใส่สามลูกก็พอ
ต้นไม่ไหนเนี่ย อันนี้มันชิ่งแล้ว ทำรีบเรื่องใช้ให้หมดนะเดี๋ยวพวกนี้ก็ จะแบบ
ก็อันนี้เขาไม่ใส่เขาจะใส่แค่นี้เลยบอกให้ไปซื้อร้านนู้นมาใส่นะสองโล <laughs>
แล้วม่วงอ่ะ กินงูจะกินแต่งูอย่างเดียวอะ ดีจังเลยวะ
เนี่ยดีนะเขาสละเนื้ออะไรเขาก็ไม่กินกินแก่แต่องุ่น แล้วต่อด้วยแซลมอนจ้าโอ้ยเด้งเลย
บัฟ
เรียบร้อยค่ะกับเมนูหมึกไข่กั้งสุกนะคะไข่ปลาแล้วก็แซลมอนจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า
ใจจริง
อ่ามาปิดกันด้วยกับเมนูกุ้งสดไข่ปลาแซลมอนนะคะปลาร้าเผ็ดกลางจ้า
ไม่น้อยเลยจ้า
นี่เลย เจ๊หนึ่งเขาฝากสำหรับคนที่จะจัดส่งออนไลน์นะคะสามารถทักได้ค่ะเดือนหนึ่งเรามีสี่รอบนะคะส่งสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะจ๊ะทักมาถามรอบถามวันกันได้ค่ะลูกค้าสะดวกรอบไหนตอบด้วยเลยได้ค่ะ ไม่สะดวกก็ตอบเจ๊หนึ่งนิดนึงนะคะ เออ มากับผักรวมนะคะลูกค้าจ้ะ จะเป็นข้าวโพดมะม่วงไหลบัวจ้ะ ถือไว้ก่อนลูก
ร้อนอ้าวๆเหมือนกันครับเนี่ย
ตอนนี้อบอ้าวอากาศมันตกอาทิตย์ที่แล้วอย่าพูดอย่างนี้สิเดี๋ยวมันตก
เมื่อวานเพิ่งตกไป
ให้รอดไปก่อนสามวันนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ขอให้รอดนี้อาทิตย์นี้ก็ ใช่ก็วันอาทิตย์ยังวันหยุดไงแต่วันอาทิตย์มันมีแค่เส้นเดียวเราสามารถเข้ามาได้ก็มีของทานเหมือนกันจ้ะ
แต่ถ้าถนนคนเดินจะมีแค่ศุกร์กับเสาร์
ใช่ ทุกวันนะมันมีขายทุกวันแหละค่ะตลาดชายทะเลอ่ะแต่ว่าศุกร์เสาร์จะเต็มถนนเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยแซลมอนนะคะ เราสวัสดีค่ะเต็มไม้เต็มมือเลยลูกจดไม่ได้ให้น้องจดเลยบอกน้องค่ะ
เอาอะไรที่หนักเมนู
อ่าปิดด้วยนะจ๊ะเจ๊หนึ่ง
จ้า นี่เลยแล้วก็ก็มาปิดกับแซลมอนเนื้อแน่นๆกับวันนี้เลยนะจ๊ะ ฝากติดตามเพจใหม่ของเจ๊หนึ่งด้วยนะคะ เจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
ไม่ตาม
บี วาย ไม่ตำยำก็แซ่บนะคะ ฝาก TikTok ด้วย YouTube ด้วย ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ YouTube ก็ดูกันบ่อยๆนะคะ วนแล้ววนอีกวนได้อีกเยอะๆจ้ะ เรียบร้อยค่ะ บ๊ายบายค่ะวันนี้จ้า